ปอท.ทลายเครือข่ายเว็บลามกในพื้นที่เชียงใหม่ อุบลราชธานี พบดูแลกว่า 30 เว็บ เผยแพร่คลิปกว่า 10,000 คลิป กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดจับกุม ร่วมกันจับกุมนายชยภัทร อายุ 28 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ลงวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.ได้เร่งดำเนินการสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการลักลอบผลิต นำเข้าหรือเผยแพร่สื่อลามก โดยเฉพาะที่มีการแอบอ้างว่าเป็นคลิปหลุดของบุคคลที่มีชื่อเสียง รวมถึงสื่อลามกเด็กที่มีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ให้การสนับสนุนข้อมูลเกี่ยวกับเว็บไซต์สื่อลามกอนาจารซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมาย จากการสืบสวนพบว่าเจ้าของเว็บไซต์ดังกล่าวคือนายชยภัทรซึ่งมีบ้านพักอยู่ในพื้นที่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ และยังพบเครือข่ายเว็บไซต์สื่อลามกอนาจารอีกหนึ่งจุด ที่มีที่ตั้งออฟฟิศอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายค้นบ้านพักทั้งสองจุด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านพักทั้งสองหลัง ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดอุบลราชธานี ผลการตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พบตัวนายชยภัทรผู้ต้องหาและของกลาง คืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวน 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือ 2 เครื่อง จากการตรวจสอบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้น พบว่ามีการเข้าระบบในฐานะผู้ดูแลระบบของเว็บไซต์สื่อลามกดังกล่าว และมีการอัปโหลดคลิปมากกว่า 10,000 คลิปสำหรับผลการตรวจค้นบ้านพักในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี พบอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหลายรายการ และพบพนักงานประมาณ 5-8 คนที่อยู่ในบ้านพักหลังดังกล่าว รวมถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตลาดของเว็บไซต์สื่อลามกหลายเว็บไซต์ นอกจากนี้ยังพบว่าเครือข่ายดังกล่าว เป็นผู้ดูแลระบบเว็บไซต์สื่อลามกอีกกว่า 30 เว็บไซต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้มีการจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนปอท.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ในเบื้องต้นจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา และจะขอให้การในชั้นศาล